รวมบอสด่านอาณาจักรอัศวิน มาดูซิว่ามีบอสตัวอะไรกันบ้างนะครับ ก็พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ไปกันเลยนะครับ อาณาจักรอัศวินนะครับเริ่มต้นเลยเนาะนะครับผมมีบอสอะไรบ้างไปดูกัน บอสตัวแรกนะครับผมมีชื่อว่าอัศวินผู้ยิ่งใหญ่นะครับ อันนี้แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษไปอ่านกันเอาเองนะครับผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ตัวต่อมานะครับ พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ลักษณะเป็นพ่อมดถือไม้กระทาประมาณนี้เลยนะครับ ตัวต่อมาสไลแกรนนะครับ เป็นลักษณะของบอสเป็นสลามนะครับค่อนข้างที่จะโกงมากพอสมควรนะครับ พอเวลาตายเนี่ยมันแยกร่างได้นะครับ ต่อมาบอสตัวนี้ค่อนข้างที่จะเท่นั่นคืออัศวินแห่งความมืดเป็นบอสที่เรียกว่าโคตรโคตรเท่ที่สุดในบรรดาของด่านนี้แล้วนะครับ